พี่น้อง แตงโมสมัยแต่เก่าตะกี้โบราณนะครับผม
มาดูไทยบ้านนอกทำอะไร โอ้โห
ว่ายคือย่างด้อมๆมองๆย่างเข้ามาตรงๆเลย
อยากดูว่าทำอะไรสามเศร้าอ่ะ
โอ้ครับผม
โอ้นึ่งข้าวเหรอคะ
ครับผมกำลังนึ่งข้าวเหนียวครับผมกับนึ่งข้าวเป่าไฟ
โอ้สามเศร้า
เพราะว่าฟืนน่ะมันเปียกนะพี่มอน
เป็นไรนะ
ฟืนน่ะมันฝนตกใส่แล้วมันเปียก
อือฮึ
วันนี้พอเวลาเขามาดังไฟนี่มันไฟมันบดติดนะ
อือฮึ
ฟืนมันบดติดไฟไฟมันไม่ติดฟืนมันอยู่กันคนละภาคส่วนนะ ก็คือเป็นลักษณะนั้น พี่มอนมาเชิญทางนี้พี่ เพราะว่า โอเค หลังจากนั้นพอฟืนมันได้ที่มันจะขึ้นบ้านเนี่ยขึ้นอายแล้วนี่ คำว่าขึ้นอายนี่เข้านี่น้ำมันเดือดมันผ่านทะลุผู้โป่งขึ้นมาในหวด
อือฮึ
มันก็อายผ่านข้าวเอาความร้อนมาใส่ข้าวมันบอกมันก็สีอ่อน มันถึงเป็นข้าวสุกข้าวเหนียวนะ
อือฮึ
ครับตอนนี้กำลังขึ้นอายกำลังสีได้ที่แล้วล่ะขณะเดียวกันนะครับเข้ากัน ดูทรัพยากรนะครับที่แรกสีผัดใบยางมันก็คือผัดบัวเป็นนะ ก็เลยไปเห็นมังหุง
โอ้จะผัดใบยางแล้วใครจะกินด้วยนี่
โยทรัพยากรธรรมชาติมีอย่างก็กินไปกินมะกล้วยกินสามมื้อมันอยากออกทางเก่าเลยพี่น้องก็ขอไว้เนี่ยจังหน่อยนะครับกินกับหมักลำไยผัดกินไปแล้วนะครับอันนี้มะข้อนี่สิตำมะข้อตอนเที่ยงนะนี่มันใกล้เที่ยงตำมะข้อนี่โอ้ยบ่ต้องพูดถึง
โอ้ยกินน้ำในเด้อตำบักข้อ
ครับมันจานละ20 บาท
โอเคสาวบากับสิให้
ทีนี้เขาก็เลยเห็นว่ายเสียเอาใบยางนี่มาผัดอันไฟแดงซะบ่ว่ะ รถบ่มีรถห้วยเห็นมาหุ่งอยู่หลังห้องน้ำนะโอ้ยพอไปเอามาซอยมานี่เนี่ยกรอบเป็นกรอบพี่น้องเลย
กรอบเป็นกรอบ
มังหุ่งอันนี้ก็หน่วยน้อยๆนะฮะพอมาใส่นี่โอ้ยไม่ต้องพูดถึง
แล้วพริกสดมียัง
นะครับตอนนี้นี่คือ เมื่อนั้นเนาะโอ้ยังมีปลากระป๋องอีกฟองนึงนี่โอ้ยมาตรฐานนี่โอ้ยสุดยอดนี่นะครับอันนี้คือปลาอยู่ในไหครับนี่
ได้แต่ได้มา ได้แต่ใส่มา
ได้แต่สายมาคือคุณยายสมร ชาแนลเอามาฝากนะครับผมเดือนยังอีกโน่บ่านี่เนี่ยอยู่ในกินเฮาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ปลา ปลาเรียกแซ่บปลาล่านัวเฮานี่อยู่ใส่สัก เอาไว้ใส่เนาะ ยังมีหนังเค็มอีกนี่
อันนี้นะ กระท่อมตั้งใจ
เผาหนังเค็มนี่จังหน่อยเนี่ยถ้าเผาหนังเค็มนิกกี้มาเลยนะนี่
หนึ่งข้าวเหนียว
ถ้าเผาหนังเค็มนิกกี้มาหาเลยนะครับเดี๋ยวใจเย็น
เขาได้กลิ่นแรงใช่ไหม
อันนี้หนังเค็ม อันนี้ส่วน ใส่เนาะ ปลาเรียกแซ่บปลาล่านัวน่ะนะ โอ้ยังมีมะเขือ โอ้พอดีมะเขือนี่ใส่ตำมะหุ่งพอดีเลยนี่ มะเขือพี่สมรนะเอามาให้นี่ก็ได้
ครับ
จวดไปอีก
แล้วขาดอะไรอีก
อันนี้
ขาดพริกสด
เดี๋ยวผมหาปลาเด็กแซ่บปลาล่านัวของผมมาไว้ใส่โอ้มีขิงอีกต่างหาก
เอาปลาแดกปลามาให้เพิ่น
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มีอยู่
ไม่ก็ยายเอาไปแล้วไง
เอาไปแล้วบอก
เออเอามาเสือเอามา
โอ้นี่มังนาวนี่ บ่ อันนั้นก็บ่ต้องเป็นหยัง ตำใส่เกลือก็ได้ บ่ต้องใส่ปลาแดกก็ได้ ตำใส่เกลือก็แซ่บได้ โบราณพาตำนะ แต่เก่าตะกี้
อ้าว เก็บพริกยัง
วันนี้ยังเหลือยังขาด
เหลือพริกสด
เออ พริกนี่พริกสดนี่เขาเอามาแบบนี้เลย
ว้า
บ่ต้องกังวลพริกสดนี่
มาดูไทยบ้านนอกเก็บพริกสดเด้อ ไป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  อย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยกไปทั้งต้นเลยเหรอ
อ๋อ พริกสดเนาะ
อุ้ยตาย
ของเราเองจะยกไปยังไงก็ได้ นี่คือพริกสดครับ พริกสดนี่บ่ต้องห่วง สดจากต้น ใหม่จากรถ สดจากทะเลครับพี่น้อง
อุ้ยตายแล้ว
นี่พริกสดนี่ สดอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ ตายตายตาย มันสดได้นี่ นะครับ โอ้ย คันไปใส่เมิดนี่ ลมออกหูนี่ <laughs> รับรองครับ ไปถ่ายยูทูบบ่เป็นเนี่ย คันใส่เบิดนี่นะ อันนี้คือพริกสดนะครับ ใหม่จากรถ สดจากทะเลนะครับผม แต่มาฮอดเฮาเน่าแล้วก็มีนะพี่น้อง อันนี้ก็ซอยพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ย เข้า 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 เบิ่งเข้าซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ข้าวยังไม่สุก
เป็นจั่งใดเนาะเบิ่ง
ยังไม่สุก
ปีนเข้าซะก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เก่งมากเลย
ปีนเข้าซะก่อน บางทีแต่เก่าตะกี้ ปีนไปปีนมามัวแต่คุยแล้วปุ๊กลงดิน <laughs> โอ้ย มาเบิ่ง โอ้ย สนุกว่าเข้าเอ้ย บ่ได้กินซ้ำ อันนี้ก็ได้การไปอีกอย่างนะครับ นี่ข้าวสุกแล้วพี่น้อง คุยไปเว้าไปนำแล้วข้าวสุกแล้ว
เอาไว้นั่นก่อน
ได้กินนะครับผม โอ้ย ข้าวหมดหลายนี่พี่น้องเฮาหมดหมู่บ้านมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องตำมะละกอเสร็จ
สำหรับใครยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวกับไทยบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งข้าวก่อไฟกับไทยบ้านนอก
ดูสิพริก นี่ ไทยบ้านนอก
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ดังไฟซะก่อน เพิ่นไปฮอดไสแล้ว เพิ่นมีกิจกรรมกันเนาะทางหน้านะ เพิ่นมีงานอะไรด่วนไหม เรามัวแต่ดังไฟก่อฟืนอยู่นี่ บ่ทันเหตุการณ์กับเพิ่นแล้ว มีเหตุการณ์อะไรด่วนไหมนี่ โอ้ยเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็
ไม่ ไปแล้วที
จบแค่นี้ก่อน
พอแล้ว นะคะ พอฮอด 8 นาทีหรือยัง
ไม่เอา 8 นาที เอา 5 นาทีก็พอ
เอาฮอด 8 นาที
ฝากกดติดตามสมร ชาแนล กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณไทยบ้านนอกเด้อ
ครับผม ได้ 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 คะแนนพี่น้องเพิ่นเอาไปขายดอก ขายเบิดแล้วพี่น้อง